Wow.
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม เช้าสายๆประจำวันที่ สาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เช้าวันนี้ก็พบกับสวนชวนชมคุณต๋องอีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับ ต๋องนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมลูกไม้นะครับ หลังจากแยกลงปลูกนะครับ อ่า ที่ถอนนะครับ เพื่อเปลี่ยนดินนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับผม ตอนนี้ไม้กำลังกินนะครับ กำลังเดินอย่าง เต็มที่เลยนะครับ ก็บอกว่า ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สวยครบนะครับ อ่า ไม้ที่ท่านผู้ชมได้รับชมตอนนี้นะครับ ก็เป็นหัวไม้ที่คัดแล้วคัดอีกนะครับ ทางสวนนะครับก็จะมีแต่ไม้สวยๆฟอร์มเด็ดๆนะครับ ที่จะมาลงนะครับ เพื่อแบ่งปันท่านผู้ชมผ่านช่อง YouTube สวนชวนชมคุณต๋อง Channel ครับผม เนี่ยฮะ ไม้ชุดนี้นะครับก็อยู่ในกระถางหกนิ้วครับผม เป็นไม้ที่ ใบสวยกิ่งใหญ่ก้ามใหญ่นะครับ ฟอร์มและ ฟอร์มสวยโคตรเลยครับ โคตรเทพเลย ดูครับกระดูกใบชัดเจนนะครับผม ชวนชม ที่ปัจจุบันนะครับทางสวนทำก็เป็นชวนชมลูกผสมนะครับ ทำไมถึงเป็นลูกผสมนะครับ เพราะว่าการพัฒนาข้ามสายพันธุ์ของชวนชมนะครับ มันจะทำให้ได้ลูกไม้ตัวใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับ ลูกไม้ตัวใหม่ๆในที่นี้ก็คือเขาจะ พัฒนาการเขานะครับ จะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าไม้สายเก่าๆนั่นเองครับผม อ่า เราเลี้ยงแค่ปีเดียวนะครับ โอ้โห บางต้นของผมนะครับ ขึ้นกระถางหกสิบเซนแล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับ ถ้าสองปีนะครับ ขึ้นกระถางแปดสิบเซนครับ เป็นไม้ที่โตไวมาก นะครับ อย่างเช่นไม้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นผ่านหน้าจอตอนนี้ครับ เป็นลูกผสมทั้งหมดเลยนะครับ โตไวมากนะครับ ในกระถางหกนิ้วจะเต็มแล้วท่านผู้ชม รับชมดูนะครับ ตอนนี้ ดูครับ ไม้ต้นนี้ฟอร์มอลานะครับ ไม้ต้นนี้ ใบสมบูรณ์นะครับ สำหรับขั้นตอนการดูแลไม้นะครับ ของแต่ละขนาดนะครับ แต่ละไซส์ที่ ผมได้ทำการทำคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็จะเอารวบรวมไว้ใน playlist วิดีโอนะครับ ก็จะทำห้องเรียนรู้นะครับ แต่ละห้องนะครับ ตั้งแต่การเพาะเมล็ดนะครับ การ บำรุงนะครับ การทำดอกชวนชมยังไงให้ดอกสวยสมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะ นี่ฮะ สวยครบจบที่เดียวนะครับ ต้องสวนชวนชมคุณต๋องครับผม ไม้ค่อนข้างที่จะราคามิตรภาพครับ ไม่แพงเลยนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ กว่าจะเพาะเมล็ดขึ้นมาได้ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ ท่านผู้ชมซื้อต้นชวนชมนะครับ ผ่านสวนชวนชมคุณต๋องไปนะครับ ก็ต้นโตต้นใหญ่ต้นสวยสมบูรณ์นะครับ เลี้ยงแป๊บเดียวก็สวยครับผม ขอแค่ว่าปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่วัสดุปลูกนะครับ ขนาดของกระถางนะครับ อ่า การใส่ปุ๋ย การให้ปุ๋ยนะครับ การวางชวนชมให้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้ชวนชมโตแน่นอนครับผม ขอแค่ท่านปฏิบัตินะครับ อ่า ในพฤติกรรมที่ชวนชมเขาชอบนั่นเองครับผม เนี่ยฮะ เดี๋ยวไม้ดำนะครับ ประจำวันนี้ก็คือมีอยู่ท้ายคลิปครับผม ก็เป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับ ที่จะมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ ย้ำนะครับว่าไม้ดำของผมนะครับ แบ่งปันจำนวนไม่เยอะนะครับ อาจจะแทรกเข้ามาสักหนึ่งต้นสองต้นนะครับ แต่ราคาอาจจะแรงนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า เพราะว่าไม้ดำนะครับ ค่อนข้างที่จะฟอร์มสวยนะครับ ที่สำคัญเป็นโซโคด้วยครับผม โซโคนะครับ สมคำร่ำลือครับ ดอกดกครับผม ดอกจะดกกว่าอาลาในช่วงแรกเริ่มครับ แต่ว่าเมื่อไม้โตได้ขนาดอายุมากๆ อย่างเช่นไม้โตได้สามปีสี่ปีขึ้นไป ความดกก็เท่ากันสูสีกันครับผม อ่า แต่สตาร์ทเริ่มต้นนะครับ จะเป็นโซโคได้เปรียบนะครับในเรื่องดอก แต่อาราจะได้เปรียบในเรื่องความอ้วนนะครับ ความอวบ ความน่ารักนะครับผม เนี่ยครับ ผิวดำ ผิวขาวผ่องใส โอ้โห เนี่ยฮะ ไม้ชุดนี้สวยมากนะครับ สวยทุกต้นเลยนะครับ ไม้รากตะขาบที่ท่านผู้ชมได้รับไปเลี้ยงนะครับ ก็อย่าลืมครับ คัดตำแหน่งรากที่ผมมาร์กไว้ให้นะครับ อ่า ใช้มีดนะครับ ในการทำรากนะครับ อย่างระมัดระวังนะครับ เนื่องจากของมีคมนะครับ เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ในจุดนี้นะ ผมก็พลาดมาเยอะนะครับ มีดบาดนิ้วบาดมืออย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ไม้ อ่า ลูกผสมนะครับ ในการผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ ก็จะได้ อ่า การพัฒนานะครับ การเจริญเติบโตนะครับ โตไวนะครับ ดอกมาดีด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อาจจะเจอไม้กิ่งปะการัง ไม้แปลกนะครับ ไม้ใบมะขามอย่างเงี้ยครับ บางต้นนะครับ ก็ผิดแปลกพิสดารนะครับ ก็เป็นไม้สะสมไปนะครับ ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าต่อทางจิตใจนะครับ อย่างเช่นบางต้นครับ กิ่งปะการังผมก็เก็บไว้ ผมไม่ยอมขายนะครับ เพราะว่าผมจะเลี้ยงไว้เป็นไม้สะสมนั่นเองครับผม เนี่ยฮะ และแล้วไม้ดำก็มาถึงครับผมในช่วงสุดท้ายนะครับท้ายคลิป นี่ครับ ไม้ดำชุดนี้เป็นโซโคทั้งหมดเลยนะครับสามแถวนะครับก็บอกว่าก็ต้องบอกไว้เลยว่าไม้ดำนี่มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ นะครับ อาจจะนำมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับก็รอคอยติดตามช่องสวนชวนชมคุณต๋อง Channel นะครับผม ถ้า ไม่อยากให้พลาดนะครับในการลงคลิปเพื่อแบ่งปันครับก็ท่านก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมมาลงคลิปแบ่งปันต้นชวนชมนะครับฟอร์มสวยๆอย่างเงี้ย มันจะขึ้นแจ้งเตือนไปยังช่องของท่านเลยนะครับว่าวันนี้สวนชวนชมคุณต๋องได้อัปโหลดวิดีโอลงลงในช่องนะครับ ท่านก็จะได้รับชมก่อนใครๆเขานะครับ อ่า ก็จะเป็นข้อได้เปรียบในการตัดสินใจการ ไม้ผ่านคลิปก่อนนั่นเองนะครับผม เนี่ยฮะ ดอกมาดีมากดอกมาดีมากครับผิวดำเข้มนะครับเมื่อเทียบกับสีกระถาง
พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เทียบกันไม่ติดเลยครับผม สีนี่กลมกลืนกันมากนะครับ ดูครับสามแถวนี้นะครับ ดำปีเลยครับผม นี่ฮะรวมๆนะครับไม้ก็ไม่มีไม่ไม่เห็นช่องว่างของโต๊ะแล้วนะครับเนื่องจากว่าไม้เดินนะครับไม้สมบูรณ์นะครับกำลังจะแตกยอดแตกใบแทงดอกขึ้นมานะครับค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ผักนะครับอ่าต้นกระเพรานะครับกระเพราก็ ปลิวลงมานะครับเมล็ดก็ปลิวลงมาใส่ดินชวนชมนะครับผักก็สวยงามไปด้วยนั่นเองนะครับผมดินชวนชมนะครับปลูกอะไรก็สวยไปหมดครับ วัสดุปลูกนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับท่านก็คลิกเข้าไปนะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับคำอธิบายผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้งหมดครับสำหรับช่องทางการติดตามผ่านลิงก์นะครับก็จะมี Facebook Fanpage นะครับ Facebook ส่วนตัว ช่อง YouTube Official Account หรือว่า ไลน์ แอดนั่นเองครับอ่าแล้วก็ยังมี ไอ จี แล้วก็แอปพลิเคชัน TikTok นั่นเองครับอ่าท่านผู้ชมนะครับสะดวกติดตามช่องทางไหนครับก็เลือกได้ตามความสะดวกของท่านผู้ชมเลยนะครับผมอ่า ผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับในส่วนสุดท้ายนี้ครับผมก็จะแปะนะครับภาพนะครับขั้นตอนการ เพิ่มผมเป็นเพื่อนใน ไลน์ แอดนั่นเองครับผมเพื่อ ตัดลดปัญหานะครับในการค้นหา ไลน์ ผมไม่เจอนะครับก็ จบในที่เดียวก็คือคลิกที่ลิงก์นะครับที่ผมแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็ก็จะเจอเลยนะครับสวนชวนชมบุญตองนะครับท่านก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับผมก็จะแปะภาพไว้อยู่นะครับ ครับสำหรับท้ายนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมนะครับจนจบคลิปวิดีโอไปด้วยกันนะครับผม อ่าก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ